วันนี้เราจะพามาดูตู้อุ่นนี่ ตู้อุ่นที่ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าให้ยืมฟรียังไง วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังก็คือ เราจะเป็นตู้อุ่นสแตนเลสแบบนี้นะ แล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าเพียงลูกค้าเปิดบิล 5,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นค่ะ เรามีให้เลือก 2 ขนาด จะเป็นขนาดตู้ใหญ่ใหญ่กว่านี้นะ อันนี้จะเป็นขนาดตู้เล็กคือขนาดที่ 2 ดูแลง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย ถ้าพี่ๆคนไหนนะที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวร้านอาหารตามสั่งหรือ ไม่ว่าจะเป็นร้านชาบูซุกี้อะไรต่างๆนะ อยากยืมตู้อุ่นฟรีนะ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงที่เพียงลูกค้าเปิดบิล 5,000 บาทขึ้นไป ส่วนป้ายพวกเนี้ยลูกค้าสามารถสั่งทำได้เลยตามขนาดที่ลูกค้าต้องการเนาะอย่างสมมติลูกค้ามีพื้นที่ 2 เมตร 3 เมตร หรือเมตร 50 อันนี้แล้วแต่เลยว่าลูกค้าจะต้องการป้ายขนาดเท่าไหร่ขนาดไหน แฟรนไชส์เรามีให้เลือกหลากหลายแบบมากนะทักเข้ามาหาอรพรรณเรามีตู้อุ่นให้ยืมฟรีจ้า